คนสนิทดิวอริสราแฉต่อเจ้าของเว็บพนันอวดมีแบ็ครู้จักคนมีอำนาจเยอะ กลายเป็นกระแสข้ามคืนทำเอาชาวเผือกรอฟังคำตอบกันเพียบเลยค่ะ เมื่อสาวดิวอริสราออกมาแฉสี่พี่น้องทำเว็บพนัน โชว์ความรวยจากการหลอกเงินคนไทย พร้อมแนะให้ตำรวจช่วยตรวจสอบ ซึ่งล่าสุดเพจข่าวบันเทิงช่อง 8 ได้มีการขึ้นโพสต์ถึงประเด็นดังกล่าวจากปากคนใกล้ชิดสาวดิวเพิ่มเติม คนสนิทของดิวอริสราเผยว่า คิดว่ามีหลายคนคงรู้แล้วว่าคนที่ดิวพาดพิงคือใคร และคาดว่ายังมีข้อมูลอีกเยอะที่รู้ และอีกหลายเรื่องที่ยังพูดไม่หมด คร่าวๆว่าครอบครัวนี้เปิดธุรกิจหนึ่งบังหน้าเพื่อการฟอกเงินโดยเฉพาะ ส่วนเหตุผลที่ออกมาพูด น่าจะเป็นที่อีกฝ่ายอวดอ้างรู้จักตำรวจ และอวดว่ามีแบ็คเป็นผู้มีอิทธิพล support ทั้งๆที่เรื่องจริงเป็นแค่คำอ้าง และชอบเบ่งเท่านั้นเอง